ยาเสพติด พิษร้าย ทำลายชาติ กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวรวิพร ขันธวิชัย ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนท่าคันโทวิทยาคาร อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ดิฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติในการร่วมเป็นบุคคลหนึ่งในการกล่าวสุนทรพจน์ในงานวันกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ในหัวข้อเรื่อง ยาเสพติด พิษร้าย ทำลายชาติ ร่วมมือ ร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด พิษภัยยาเสพติดจากสถานการณ์ทุกวันนี้เป็นพิษภัยที่เกิดจากผู้ที่หลงเสพสารเสพติดเข้าสู่ร่างกาย เป็นภัยที่มองไม่เห็น เปรียบเสมือนฆาตกร เงียบที่ทำลายชีวิต ร่างกาย ทรัพย์สิน สังคม และประเทศชาติ อันจะทำให้เกิดผลเสียดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำให้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเสื่อมโทรม ทำลายระบบสมอง มีอารมณ์และสภาพจิตที่ไม่ปกติ สอง เสียบุคลิกภาพ ขาดความมั่นใจ สาม ร่างกายอ่อนเพลีย ซูบผอม หมดเรี่ยวแรง ขาดความกระปรี้กระเปร่า เกียจคร้าน ปล่อยเนื้อปล่อยตัวโทรม สี่ สุขภาพร่างกายทรุดโทรม ห้า เกิดโทษที่รุนแรง เกิดการคลุ้มคลั่ง อาละวาด เกิดปัญหาผู้ป่วยยาเสพติด เกลื่อนกลาดถนน เหมือนคนบ้า เป็นบ่อเกิดแห่งอาชญากรรม พิษภัยของยาเสพติด ก่อให้เกิดความสูญเสียของประเทศชาติ และสิ้นเปลืองงบประมาณอย่างมหาศาล ซึ่งส่งผลต่อครอบครัว ทรัพย์สิน สังคม และประเทศชาติ ทุกวันนี้เราจึงต้องตระหนักถึงพิษภัยที่เกิดจากยาเสพติดที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมประเทศไทย ผู้ใหญ่ควรเป็นตัวอย่างที่ดี ต้องใส่ใจและให้เวลากับลูกมากขึ้น ความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว ทำให้เด็กมีความสุข ไม่จำเป็นต้องไปหาความสุขสนุกสนาน จากนอกบ้าน ให้เขามีอิสระทางความคิดและการกระทำที่อยู่ในสายตา ดีกว่านอกบ้าน เพราะเพื่อนมีส่วนแนะนำชักชวนในทางที่ผิดมากกว่า ปัจจุบันเด็กๆโดยเฉพาะวัยรุ่นติดยากันมาก เพราะอยากลองอยากรู้ เป็นแฟชั่นดูมันเท่ เก๋ แสดงถึงความแมน เก่ง สง่างาม อะไรแบบนั้น ไม่แคร์ต่อสายตาคนอื่นที่มองเขาเพราะตำหนิ ผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด ต้องคอยแนะนำปรับความคิดของเขาให้มาใส่ใจสุขภาพของตนเอง อย่าเป็นทาสยาเสพติดเป็นอันขาด พวกเราทั้งหลายมาเถิด มาช่วยกันต่อต้านยาเสพติดทุกชนิดอย่าให้เข้าใกล้เรา ขอเชิญชวนพวกเราต่อต้านยาเสพติดให้หมดไปจากโลกของเราให้ได้ ต้องไม่ลอง ไม่อยากรู้ ไม่อยากดู ไม่อยากเห็น ระงับจิตใจ ใครไม่หวังดี หลีกหนีไปให้ไกล จากภัยยาเสพติด ขอบคุณค่ะ